สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม
เฮาสิลองมาเฮ็ดทอดมันปลาขาว ทอดมันปลาขาวแม่นบ่
แม่นครับ
ปลาขาวปลาสร้อยบ่
ก็เอาในภาพรวมกับปลาขาวน้อยนี่แหละ
ปลาสร้อย อ๋อ นี่ลองเบิ่ง ลองผิดลองถูก จั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันแต่มันก็สิแซ่บได้ก็ต้องมีผงชูรส
เป็นเมนูง่ายๆบางท่านนี่
บ่เคยเฮ็ดเด้อก็ว่า
บ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่รู้ว่าเฮ็ดแบบใด คันพอแต่เห็นเฮ็ดแล้วก็ว่าโอ้ คือง่ายแท้ก็สิว่าอีกเดะ เฮ็ดง่ายครับสิยากแหน่แต่มาฟักให้มันแหลกนี่ล่ะ แต่ว่าตามจริงนี่ส่วนมากเพิ่นสิเอา
ปลาเอาขี้ออกแล้วแล้วก็เอาหัวออกแล้ว
แม่น
ส่วนมากเพิ่นสิใส่ปลากาย
ปลากายครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อปลากายอีหลีมันก็แพงแม่นบ่ล่ะ ปลาดุกก็เฮ็ดได้ครับ
สามารถดัดแปลงได้คันคนเฮ็ดเป็น
ปลาดุกก็เฮ็ดได้ปลาอิหยังที่มันเหนียวอะ เพราะว่าถ้าปลาเนื้อมันเหนียวเนื้อมัน เป็นนุ่นอิหยังจั่งซี้นะพอเอามาทอดแล้วมันสิฟูง่าย
น่ะเขาใส่แป้งบ่
มันสิฟู ของผมก็บ่ใส่แหล้ว ตามจริงสิมีส่วนผสมใส่แป้งอยู่จักหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่านี่เนื้อปลาล้วนๆครับ
เออ มีแต่ตอนที่กะซั้นน่ะ
ตอนล้วนๆแหล้ว
ช่วงนี้กินปลาไปก่อนค่ะพี่น้องปลายังพอได้กินอยู่ หลังจากที่สับปลามุนแล้วละเอียดแล้วละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ถึงขั้นตอนการปรุงรสสูตรบ่าววิทย์เด้อค่ะ
<laughs> ก็สูตร
สูตร
<laughs> เดียวกันนี่แหละ
นะ
มันเฮ็ดง่ายครับ
บ่เคยเฮ็ดเกิดมาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่ออีหลี
เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายอีหลี
นะ อันนี้คือพริกแกง
พริกแกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ดที่
นี่แหละครับ
คุณยายลิลลี่ส่งมาให้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แม่นครับแม่น มักเผ็ด มักเผ็ดมักบ่เผ็ดตามใจชอบเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดได้หลายครับใส่หมูเด้งก็ได้ ใส่ปลากายก็ได้ปลากายนี่มันสิดีอย่างหนึ่งเนื้อเพิ่นฟู
ปลานิลได้บ่
เนื้อ ปลานิลก็สิได้แทบทุกปลานั่นน่ะแต่ว่าปลากายนี่เป็นหยังเพิ่นคือเอามาเฮ็ดเพราะว่าเนื้อมันฟูแม่นมันเหนียว
มันเหนียว บ่
มันเด้งน่ะเอาง่ายๆมันเด้ง
เอา เออเด้งก็เด้งกลืนน้ำลายอยู่หั่นแหละเอือกๆอยู่
ครับ มา
ส่วนผสม
ปรุงครับน้ำปลาบ่ต้องใส่หลายครับอ้าวนี่กะเอาเพราะว่าเครื่องแกงเพิ่นสิเค็มแหน่อยู่แล้วนะ
ก็ มีรสชาติอยู่
แม่นครับแล้วก็
เขาก็ปรุงรสแหน่
น้ำตาล มักหวานก็ใส่หลาย มักบ่ค่อยหวานก็ใส่น้อยเอาตามใจชอบครับนี่ มืดบ่
บ่มืดบัดนี้ก็คั้น
คั้นครับคั้นในเครื่องแกงกับเครื่องปรุงเราเข้ากัน บักถั่วกับใบบักกูดน่ะอย่าฟ้าวใส่
บ่ทันได้ว่า ว่าสิซื้อถุงมือบ่ได้ก็ลืมบัดนี้
<laughs> บ่มีถุงมือกันนี่แหละแนวแก้ขัดพี่น้อง ถุงหูหิ้วนี่แหละครับ เฮ็ดง่ายครับ
น่ะ
ปลาชนิดนี้นี่
โอ้มันก็เป็นสีไปละเนาะเป็นอันนี้ล่ะ
แม่นครับ ปลาชนิดนี้ปลาขาวเนี่ยท่านใดสิเอาปลาขาวเอาปลาดุกมาเฮ็ดนี่ก็คือ ถ้าอยากให้เพิ่นเหนียวคักนี่ก็คือเรา
คือป่น
เอาไปตำก่อนก็ได้ไปตำในครกก่อนเพราะถ้าเราฟักแล้วเห็นไหม หรือถ้ามีเครื่องบดทางดี
คือตัวล่ะบัดนี้ออกมาเป็นสีสันโอ้ข้อยนึกว่าแต่เขาใส่แป้ง ตอนแรกอันนี้อยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งซีมออกมาสิเป็นจั่งใด ให้บ่าววิทย์อยู่อย่ามาสับป้าถิ่มป้าทุ่มนะเขาเจอว่า
เฮ็ดบ่เป็นแต่น้ำอาจาดล่ะพี่น้อง
บัดพอแต่ อิหยังน้ำอาจารย์
น้ำอาจาดคือน้ำจิ้ม ที่ว่ามีแตงกวามีหยังนำหั้นนะ รู้จักบ่
บ่
นี่ ซอยให้เพิ่นฟูครับพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นปลากาย ใส่ไข่เป็ดก็ได้พี่น้องหรือบ่ใส่ก็ได้ครับ ปลาตะเพียนปลาขาวน้อยนี่ เนื้อเพิ่นเวลาทอดนี่ อาจสิสีบ่งามครับ อาจสิออกเป็นแบบคล้ำๆแหน่แหม
น่ะ
ครับแม่น
แน่
เนี่ยอิหยัง
มันเป็นตากินติมันสิเป็นคือเพิ่นเฮ็ดบ่ล่ะส่วนมาก
เป็นตากินคือกันก็รสชาติก็เดียวกันนั่นแหละกับทอดมันปลากายก็ได้ ครับ ตามจริงอะคันเป็นหมูเด้งนี่แซ่บเลยล่ะ
เอาตรงนี้ไปก่อนเอาผ่านตัวนี้ไปก่อน
แม่น แล้วเอาอันนี้ล่ะครับเอาที่เรามีนี่ล่ะแซ่บครับเราก็ดัดแปลงเฮ็ดเอา
หาแต่แนวแซ่บๆอ่างช่วงนี้
แม่นดีแน่แต่บ่มีถุงมือนี่ล่ะ
ยังอ้ายบัดนี้
นั่นล่ะครับ ใส่เลยผม
ถั่วครับ
กะประมาณไว้เรียบร้อยแล้ว
ใบมะกรูดซอย
แม่นครับ ปริมาณหลายก็ญ้อนถั่วนำนี่ล่ะพี่น้อง
ได้ปริมาณ
แม่นได้ปริมาณเข้าไปอีก นวดต่อมันโอ้
ครับไปให้
ขอบคุณครับ ว่าสิบอกอยู่หั้นบ่กล้าบอก เพราะว่าใช้นะ บ่ต้องนวดแรงเด้อพี่น้องใส่บักถั่วแล้วเพราะว่าบักถั่วเราซอยแล้วบักถั่วมันสิแตกหั้นนะบ่แม่นหยังดอก
ส่งคือตัวละบัดนี้
คือแล้วเนาะ แต่กี้เฮ็ดกินเป็นประจำ
นะ
แต่ว่าเฮ็ดปลาดุก ครับปลาดุกเนื้อเพิ่นสิออกไปทางเหนียวจักหน่อยนั่นน่ะพอแต่สับแล้วนะ
เขาเจอก็บ่เคยเฮ็ดเด้อเกิดมาก็เคยเฮ็ดแต่ปนปน แกงแกงแกงปนแกง ขนาดปลาแดกบองยังบ่ค่อยเฮ็ดนอกจากตำพริกแจ่วน้ำปลาแดกอิหยังจั่งซี้โอโต้ปลาแดกจั่งซี้
เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง เฮ็ดง่ายครับ คันเรามีอุปกรณ์พร้อมวัตถุดิบพร้อมจั่งซี้นะ
อ้าวโอเคติบัดนี้
อ่ะโอเคแล้วครับ
ทอดติบัดนี้
เตรียมทอดเลย
ทอดบัดนี้ ตั้งไฟ ไฟแห้งหรือไฟอ่อนๆหรือไฟปานกลาง
โอ้ยไฟอ่อนแล้วเนาะ
มันสิไหม้เนาะก็คือทอดมันอันนี้แหละ
ไหม้แล้วทอดมัน คันไฟแรง
โฟกัสมือ มือปุ่มปุ่ม
อืม
มือกินแซ่บ มือถนัดจับตอน
อืมบ่พลาด ก็สิคือกันกับช้อนตาโดยนั่นล่ะ
แต่ บ่สู้ตาโดยบ่ได้ดอก
เพราะว่าทางพี่เพิ่นกินข้าวเจ้าตาโดยเลาถือช้อนเนาะช้อนเลาก็ช้อน ตักตอนคือกันอยู่
ตอนหมานตอน มุดลงน้ำนี่ก็โอ้ เลิกปานใดก็หมานขึ้นมา โอ้ยตาโดยเราจมผู้ใดเว้าพื้นแล้ววะ
ปลาขาวปลาตะเพียนน้อยนี่ผมก็เพิ่งเฮ็ดเดะนี่เทื่อแรกพี่น้อง
ก็เพิ่งเห็นนะ
แม่นมันก็อาจสิบ่ฟูดอก
ที่เฮ็ดกินเอง ครั้งแรกในครอบครัว
ครับก็อาจสิบ่ฟู
ที่เฮ็ดทอดมันกินเอง
แต่ว่าเรื่องเฮ็ดได้มันก็แซ่บคือกันนั่นล่ะแต่มันสิบ่ฟูเท่านั้นล่ะ
เฮ็ดเป็นก็ดีผู้เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเพิ่นอยากกินเพิ่นยังสรรหาเฮ็ดเอง ก้อยเนาะ อยากกินก้อยปลาตอง
โอ้ยแซ่บโพดแหล้ว
ลาบเหนียว บ่เคยกินดอกหักคิดอยากเห็นเพิ่นเฮ็ดนะ
<laughs> ตามจริงผมลาบแล้วผมเอามาคั่วมาหมก
เฮ็ดให้มันสุกเนาะ
เฮ็ดให้มันสุกมันสิแซ่บบักแรงเลย
ที่เขาว่าขัดมดดอกมดแดงจั่งซี้นะ
บ่ลาบปลาตองบ่ได้ใส่มดแดงเดะ
ติ
บ่ได้ใส่เดะบ่ได้เกี่ยวกันเลยเดะ
ติ
บ่ <laughs> บ่มี
โอ้ ลาบปลาขาวติกะซั้นน่ะปลากีเดิด
แม่น
โอ้เหลืองเป็นตากินตั่วล่ะ หอมตั่วล่ะเนาะหอมใบบักกูดหอมคืออันนี้เลย
หอมแล้วเนาะ
หอมคือทอดมันที่เราซื้อมาทอดไง
อ๋อก็อันเดียวกันแต่เพียงแค่ว่า วัตถุดิบต่างกันซื่อๆแม่นครับ
วัตถุดิบอันแค่ปลา พริกแกงเขาก็ใส่จั่งซี้ล่ะมั้ง
อันเดียวกันครับตามจริงปลาข่อก็เฮ็ดได้ปลาข่อก็ดี ปลาข่อเหนียวตุ้ยๆคือกันแต่ว่าเอาหนังออกเอาแต่เนื้อ
น่ะ แน่ โอ้ยมันฟู มันเป็นปลาเนื้อฟูแหม
อืมแม่น ปลาข่อเฮ็ดนี่ก็สุดยอดคือกันครับ
กับ กับ ปลานิลแหมมันเป็นปลาจำพวกปลาเนื้อฟูมันสิแซ่บอยู่ติ
แซ่บแหล้วเนาะทอดมันมันต้องเป็นเนื้อฟูๆเดะมันจั่งเด้ง
ติ
จั่งซั้นเขาสิเอาปลากายมาเฮ็ดเฮ็ดหยัง
บ่รู้ดอก
บ่ค่อยฟู เพราะว่าปลาจำพวกนี้เนื้อเพิ่นแน่น
เดี๋ยวสิไปให้ตาโดยซีมก่อนตาโดยเป็นหนูทดลองยาก่อนตาโดย ไอ้ล่ะ ท่านได้ตำหยัง
แกงนี้
โอ้ยนี่เอาป้าแม่งอันนี้มาให้เพิ่นเฮ็ดนี่ให้ตัวหนึ่งโอ้ยป้าดินใส่ขี้ดินซะน้อนี่ นี่ป้าหยังบ่พี่น้องเขาเจอว่ามันคล้ายๆป้า
ปลาเนี่ย
เก๋า
ปลาตัวมันครบมึง
นะเอ้าเป็นหยังจะมาคบมือ ป้าคบมือเป็นหยังล่ะโอ้ยเฮ็ดอีหยังกะแต่นี่ซีมก่อน
ปลาครบมือ
บ่ต้องแนมมาทางพี่ดอกเปิดแฟลชมันสิเหลื่อมตา คือบ่เป่าแหน่ อุ้ยคือลูกชิ้นบ่
ครับ
แซ่บ นี่แหละเขาปลาขาวเขาเอามาสับ
มา
ปลาขาวแล้วก็มาสับแล้วก็มาคั่นๆแล้วก็ใส่ไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ใส่ บักใบบักกูดซอยใส่ บักถั่วซอยแหม
แบบลูกชิ้นแบบไหนวะ
เป็นไกลๆลูกชิ้นเลยนะ <laughs>
หอม
ครั้งแรกที่ข้อยก็เคยเห็นเขาเฮ็ด
มันนิ่ม
มันหอมมันนิ่ม
อุ้ย
โอเคเนาะ
ตอนนี้บ่ปานไหนแล้วนี่
นะก็ตอนเดียวบ่ทันรู้เรื่อง
บ่มึงยกมือกลัวเจ็ดนั่น
พันไปพันน้ำมือเจ้าของตายบิดเดี๋ยวสิไปบอก
แซะ แซะขางมันแซะขางจับเอาสิแซะขางปั๊บ
ไม่สาธิตใหม่เส
ว่าจับตัวมันแซะแซะ
เอามีดพันมือเจ้าของคันว่าไปตีเถียงกันหน้าผากแตกนะหน้าแตกนะ
โอ้เสเมนคน
นี่ คันไปตีเถียงนี่เบิ่งดิ
เสเมนคนใจสอนนะพอกินดี
ห้องให้ โอ
หายเลือดมันพุ่งออกแต่ว่าได้ถือมันสึกเสียเลือด
ยเขาให้ขัวป้ากะเบิ่งตีล่ะ
มองนี่ เกือบถึกเส้นเลือดได้นี่บ่นี่มัน
เกือบถือว่าน่ะเกือบถือเส้นเลือดใหญ่เอ้ยอุ้ย
ถึกปานใดวะนี่ เลือดปวกก็เลยเงื้อว่ะ
พอดีตาโดยแล้วมีมนต์ห้ามเลือด โอ้ย
นั่นอุ้ยเอามาอีกตอนนึงเอาไปจะไหน ก็ต้องหูอยู่
แล้วล่ะพี่น้องเสร็จสับ ซิมเบิ่งแล้วสุดยอดแซ่บอีหลีเพราะว่ามันเป็นปลาสดมันบ่แม่นทอดมันค้างคืนซะเจยซิมแล้วแซ่บตาโดยบอกว่าแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บ สรุปนี่แหละ ทอดมันปลาขาวค่ะพี่น้อง สรุปแซ่บ แบบนี้ล่ะค่ะลองเฮ็ดให้เบิ่งผู้ใดสิลองเฮ็ดกินก็ได้เด้อค่ะเด้อลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ